ขอเสียงคนดูหน่อยครับ แล้วต่อไปนี้ผมจะร้องเพลงหลามข้าวนะครับ ตรงนี้ฉัน ฮะ สรุ หลับจริงกูน่าจะหลับแล้ว ฮะ กดพี่เลยนะ ว้าว มึงลองมาฟัง ให้กูลองเฮียอะไรได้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  ได้ งาม ร้องเพลงเลยร้องเพลงหลามข้าวเลย ร้องอะไรก็ได้ มันจะร้องอะไรก็ได้ 僕は父さんตัวนี้ตัวนี้ชอบว่าเอ้นะ เดี๋ยว คิดว่าเพลงอะไรพี่ ไอ้เหี้ยกูติดไอ้เขาป้าป้ากูไม่อยากทำเลย ใช่ดูแค่ในการกีฬา ใครข้างหน้า ยน เป็นมาหน้าบ้าน รัก คือทั้งหมดของหัวใจ ของครับ ครับขอเสียงให้กับ Egoose หนึ่งครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ไป คอนเสิร์ตนะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ตัวเองครั้งแรกนะฮะ
สนุกมากเลยครับผมเลยว่าแบบแฟนๆนี่เป็นกันเองมากนะครับด่าพ่อมึงตายกันเต็มไปหมดเลยนะครับโหโคตรมัน
โอเคนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยวง Egoose เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกไหมครับ
ไม่
ทำไมอะครับ
กูขี้เกียจ
โอเคครับผมครับ